สวัสดีครับทุกคนวันนี้เวทจะมาทำไข่ดาวครั้งแรกในชีวิตกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่มีก็จะใช้เป็นกระทะตาหลิว จุดไฟเลยชึบขั้นตอนต่อไปให้เทน้ำมันลงไปชึบอีกหน่อย ประมาณนี้ก็พอ แล้วก็ระหว่างรอน้ำมันให้มันร้อนนั้น เราก็จะมาตอกไข่ใส่ถ้วยนะครับ เพื่อเป็นการเช็คด้วยว่าไข่มันเสียหรือเปล่า เพราะถ้าเราตอกใส่กระทะไปเลยเพื่อไข่มันเสียมันก็จะทำให้น้ำมันเสียไปด้วยครับ มา เดี๋ยวทีนี้ก็รอแค่ให้น้ำมันมันร้อนนะครับ วิธีการดูก็ดูตัวน้ำมันได้เลยครับว่ามันร้อนแล้วยังครับ หรืออาจจะเอามือมาอังๆดูก็ได้ครับ อืม ก็เริ่มร้อนแล้วนะ ก็ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวเบสจะลองเทไข่ลงไปเลยนะชึบโอ้โอ้
เอ่อเทคนี้ไม่ผ่านนะครับ
ครั้งแรกในชีวิต
เอาใหม่
อันนี้คือทอดไข่ครั้งแรกนะครับ
เทต้องเทตรงกลางน้ำมันสิเบส
ลูกเขียวไข่แดงมันจะแตก อืม เดี๋ยวรออีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ
เวลาเราฮะ
มาเรียบร้อยนะฮะ
ลูก
ไข่รุ่นที่สองหกนะครับ
ลูกที่สองไปไม่รอดครับ
เป็นไง โดนบน <laughs>
อ่า
แล้วทำไมไม่เก็บเองอะโอเค
ลูกที่สองมันเละตุ้มเป๊ะอันนี้ก็ไข่ลูกที่สามนะครับ ลูกที่สองตกพื้นไปแล้วครับ อดกิน
หมดกินเลยใช่ไหม
เดี๋ยวรอให้น้ำมันหายเดือดก่อนนะ
โอเค
อุ้ย อุ้ย มา เดี๋ยวเวจะลองลูกที่สามนะครับ ลูกที่สองมันแบบเละตุ้มเป๊ะไปแล้ว แล้วก็ทิ้งไปแล้วครับ มาลองดูกันเลยครับอู้
กระโดดเป็นปลาเลย
ใช่ครับอืมอืม ประมาณนี้ครับเอาไข่แดงหายไปไหนแล้วอ่ะ
พอแล้ว
ไง โอเค
เสร็จแล้วเวสก็จะทำการเอามาใส่จานนะครับ
โอ้โห น้ำมันท่วม
เอาบ่อน้ำมันลูกรวยนะครับ
ใส่จานอันนี้ก่อน
มีบ่อน้ำมันนะครับ เนี่ยบ่อน้ำมันนะครับ
อ่ะ ปิดแก๊ส
ไม่ เดี๋ยวอีกลูกนึง
เอา
นี่แม่ทำให้ดู
มาให้อันนั้นให้แม่ทอดอ่ะดูดูผู้เชี่ยวชาญ
ใครต้อไข่แตกเนี่ย
พี่เบสเลย
ผู้เชี่ยวชาญมนุษย์แม่
อ่ะ เอาตะหลิวให้แม่เอาตะหลิวให้แม่
ไข่มันแตกไหมไข่มันกระจายไหมเทลงไปมันก็มัน
เอาไหม ไง
เทอย่างนี้มันก็
ไง ไงแม่โชว์เทพ โชว์เหนือ ขิงด้วย มีขิงด้วย <laughs> แม่ขิงลูกอ่ะ
เออโอ้โหบ่อบ่อน้ำมันเต็มไข่ครับ
ไม่
นี่นะสำหรับของเวสก็ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวไปกินกันครับ
เดี๋ยวไปกินกันนะครับ
นี่ มันก็เนี่ยมันก็เต็มขึ้นมาเลย
นี่ไงผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านทอดไข่ เพราะว่าแม่ทำเป็นแต่ทอดไข่ทำอย่างอื่นไม่เป็นหรอก
มนุษย์แม่ ไม่แม่ทำไก่ทอดอร่อย
โอเค
มาเดี๋ยวแม่จะมาใส่ซอสแม็กกี้นะไหนเจาะดูที่ไข่สุกไหมโอ้ สุกอยู่ชึบแล้วก็หยอดลงไปด้านในไข่แดงด้วยครับมาครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะจึ๊บอืมไหนชิมดูซิอืมเยี่ยมครับเดี๋ยวครั้งหน้าแม่จะมาทำอะไรก็ทุกคนรอติดตามดูได้เลยนะครับ ครั้งแรกไข่ดาว ครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งต่อไปเลยต้มเป๋
ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไม่ได้พลาดคลิปดีๆของพวกเรา